อันนี้ครับผมวันนี้เราจะมาให้ดูนะครับ ต่อจากไอการสับโหมดนะเราให้ดูวิธีการลบโค้ดนะครับผมก่อนอื่นเราก็สายไฟเหมือนเดิมครับผมนะแล้วก็อันนี้รถคันนี้ติดโค้ดแล้ว เราจะดูยังไงว่ารถเราติดโค้ดหรือเปล่านี่ครับผม เราเปิดไว้เลยอันนี้ผมเปิดไปแล้วโอ้โหเหี้ยมือเลยชิบหาย <laughs> สัตว์ นะครับเหมือนเดิมครับ แง่งไว้ข้างบนแล้วก็ซ้ายมือเรานะครับ เสียบเข้าไปนะครับคู่ซ้ายมือ เสียบเข้าไป เสียบพยายามเสียบให้มันโดนเหล็กมันนะเหล็กไอเหล็กที่มันอยู่ในนี้ก็คือขามันนะครับเสียบไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราช็อตโค้ดแล้ว เรามาดูว่าถ้าเกิดติดโค้ดจะเป็นไงถ้าติดโค้ดเวลาเปิดปุ๊บไฟเนี่ยมันก็จะพริบแล้วมันจะดับไป ปุ๊บไหนนะอันนี้คือติดโค้ดนะ แล้วเราก็ดูว่ามันติดโค้ดอะไร1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ก็คือโค้ดข้างเซ็นเซอร์ข้างลิ้นนะครับ เนี่ยนะ8นะครับแต่ถ้าเกิดมันติดหลายโค้ดมันก็จะกระพริบหลายๆสัญญาณนะกระพริบ8บ้าง8 7แล้วก็8แล้วก็ค้าง2กระพริบสั้น1อะไรเงี้ยนะครับแต่นี้มันติดโค้ดเดียว นะครับวิธีลบก็คือนี่ครับผมเหมือนเดิมครับเราปล่อยมันกระพริบไป แล้วเราดึงออก ปุ๊บนับ1 3 1 2 3ยัดเข้าไปเหมือนเดิม นะยัดเข้าไปทีนี้เราดูที่หน้าปัดมันจะกระพริบไม่หยุดเลยถ้ามันกระพริบไม่หยุดอ่ะ เรานับไปเรื่อยๆดูว่ามันหยุดป่ะสัก10 ครั้งอ่ะ เดี๋ยวมันกระพริบไม่หยุดแล้วแสดงว่าโค้ดอ่ะหายไปเรียบร้อยนะครับแล้วเราเช็คด้วยการที่เราบีบกุญแจครับเปิดใหม่ มันจะค้าง อ่ะทีนี้มันค้างแล้วแสดงว่ารถเราไม่มีโค้ดแล้วโอเค จบนะครับก็คือไม่มีโค้ดแล้วนะครับผม